สวัสดีครับ ว่าวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางไปที่อำเภอเบตงครับ ก็ใต้สุดแดนสยามเลยครับ ไปกับเจ้า CB 1100คู่ใจของผมนี่เองครับ ระยะทางจากกรุงเทพไปเบตงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลครับ รวดเดียวก็คงจะไม่ไหว เราก็กะว่าจะไปพักที่สงขลานะครับ หรือไม่ก็นครศรีธรรมราชครับ ต้องดูอีกทีครับว่าสภาพคนจะไหวหรือเปล่า เพราะรถเนี่ยไหวแน่นอนอยู่แล้วครับ เจ้า CB 1100 คันนี้นี่ สบายๆครับ ก็ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับผมว่าการเดินทางไปใต้สุดแดนสยามของเราเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจ น่าติดตาม แล้วก็ จะมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นความประทับใจในการเดินทางบ้างนะครับ ก็ลองติดตามชมกันได้เลยครับ
Kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I
ที่ปั๊มบางจากตรงถนนพระราม 2อันนี้ก็แวะเติมน้ำมัน
ever wanted.
โอ้โหตะกี้เติมไป 10 ลิตร 480 บาทครับ 10 ลิตรนิดๆผมก็เอาเรื่องอยู่อะ โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราวันนี้เนี่ยเราจะยิงยาวไปครับ จะพยายามให้ถึงสงขลานะ ประมาณ 925 โล ตอนนี้ก็ประมาณตี 4แล้ว แต่เราก็อยู่ต้นๆพระราม2แล้ว ยังไม่ถึงปอโตฟิโน่เลย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆไปครับผม ไม่น่ามีปัญหาอะไร ดูกันครับ ขับมาก็อากาศเย็นสบายครับนี่ครับ ขับมาสักพักฟ้ายังไม่เช้าเท่าไหร่ก็ ถึงแล้วครับ จังหวัดเพชรบุรีครับผม ก็ขับล่องใต้ต่อไปครับตามถนนเพชรเกษมครับ จนฟ้าสางเช้าขึ้นมาแล้วฮะ ก็ไปที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์กันเลยนะครับ แล้วก็ แอนแน่ถึงแล้วสุราษฎร์ธานี ป้ายชุมพรเราลืมถ่ายนะฮะ <laughs> นี่ครับแวะกินข้าว ข้าวแกงป้าสนหรือข้าวแกงในสนนี่แหละ แต่ผมชอบมาทานร้านอาหารใต้ครับ ข้าวแกงใต้ เขาจะมีแถมนี่ น้ำพริกนี่รู้สึกจะมีนมหวานด้วย 3 อย่าง 60 บาทเจ็ดโต้ เผ็ดอร่อย กินก่อนละ เดินทางต่อครับ นี่เราก็ใกล้ถึงนี่แล้ว ถนนสิชลขนอม เหมือนฝนจะตกเลยครึ้มๆครึ้มตลอดทางเลยครับยังโชคดีอยู่นะ ที่เรายังไม่เจอฝน แต่ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไปครับ มันจะดีมากเลยครับ โอเค โอ้เชี่ยลืมเก็บกระเป๋า โอเค
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta.
ก็กินข้าวกับเพื่อนครับ เพื่อนเราอยู่ที่นครครับ เข้ามารับ โอเค กินอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเด้อ นี่ครับวันนี้เจ้าถิ่นมารับพี่เสม มารับไปกินข้าวกันครับ
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปทัวร์
ได้
นคร
จัดไป ล่องสุราล่องสุรา เราก็ปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวสติคงขาดแล้วแหละ นี่น้ำมะตูมครับมาที่นคร
กินจะชื่นใจหน่อยครับ
ชื่นใจหน่อยชื่นใจขี่รถมาไกล
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยว
เหมือนน้ำมะตูมเลยครับ
น้ำมะตูมเยี่ยม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อครับไปจากนครไปนี่เลย เบตงไปเลย รู้เรื่อง โอเค ถึงแน่นอน วันที่2ของการเดินทางครับ อันนี้เนี่ยเราก็ออกจากตื่นขึ้นมาประมาณสัก7โมงครับ ตอนนี้ก็น่าจะ8โมงกว่าหรือ9โมงเลยล่ะครับ แผนเราก็คือว่าวันนี้เราจะต้องไปถึงเบตงเลยครับ ก็ระยะทางน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก300กว่ากิโลเมตรนะครับ แต่เราก็วางแผนที่จะไป วิ่งตรงเส้นไฮเวย์ที่ ลัดเลาะริมทะเลครับ ซึ่งมันจะมีกังหันลมยักษ์นะครับ อยู่ตรงนั้นด้วยครับผม เนี่ยครับ เราก็กำลังจะออกจากโรงแรมแล้วครับผม ก็ลองติดตามชมกันดูครับว่าความสวยงามของถนนเลียบทะเลพร้อมกัน กังหันลมยักษ์เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนลองติดตามชมกันครับผม นี่ครับผมถึงที่ปุ๊บเราก็ถ่ายรูป เก็บไว้เป็นความทรงจำทันทีเลยครับ ก็เนี่ยครับลองดูครับว่าสภาพถนนริมทะเลเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนยังไงครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับกังหันลมยักษ์ที่อยู่ริมทะเล ทางฝั่งอ่าวไทยนะครับ ขับออกจากนครมานะครับก็ใช้ ถนนหลวงหมายเลข 408 นะครับมันก็จะเป็นวิวอย่างนี้เนี่ยยาวเป็นกิโลเลยนะครับแต่พอดีว่าเราไม่ได้มีโดรนมาถ่ายนะครับมันก็เลยจะเห็นเป็นภาพ แบบไม่ใช่มุมสูงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามาขี่รถตรงนี้ก็มันก็ชิลๆดีครับเปลี่ยนบรรยากาศครับ ข้างซ้ายเราเนี่ยเป็นทะเลยาวเลยนะครับแล้วก็มีกังหันลมจริงๆทางด้านขวาก็มีกังหันลมเหมือนกันนะครับผม ก็ลองติดตามดูครับการเดินทางต่อไปของเราจะมีอะไร ก่อนถึงสงขลาครับ นี่จริงๆเราก็อยู่ใกล้สงขลาแล้วอีก80โลแต่พอดีผมหิวข้าว ก็เลยแวะกินก่อนครับเนี่ยง่ายๆเลยครับข้าวแกง เฮ้ยน้ำพริกแม่งอร่อยว่ะ อร่อยดี กินข้าวเสร็จก็ขับรถกันต่อเลยครับเพื่อที่จะไปผ่านทางตัวเมืองสงขลาครับผม ก็ตรงนี้เนี่ย ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสะพานติณสุนรานนท์นะครับ ก็เป็นสะพานที่สวยครับแล้วก็ทอดยาวเลยครับ ก็เดี๋ยวผมก็ได้มีโอกาสถ่ายเก็บไว้ให้ดูกันนะครับก็ชมกันได้เลยครับ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, got nah, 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 nah. Just me and your sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Oh, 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 oh.
เห็นด่านช่วงแรกๆมาคนเดียวเราก็ เสียวๆนิดหน่อยครับแต่ว่า ก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เรียกตรวจอะไรผมนะครับเพราะว่าเราก็คงจะไม่ได้ target อะไรเขาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยครับเราก็ผ่านด่านมาสักพักครับ เราก็ขับไปเรื่อยๆครับทางมันก็จะตรงๆนะครับ อันนี้นี่ก็จะเป็นป้ายยะลาปัตตานีแล้วครับ ก็แสดงว่าเราก็กำลังเข้าสู่ จุดหมายปลายทางของเราไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับผมก็ลองดูถนนหนทางได้นะครับก็ผมว่ามันเป็นถนนที่เรียบนะครับ แต่ว่าขับบางครั้งก็จะเริ่มรู้สึกเหงาๆครับเพราะเหมือนมีมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยอยู่คันเดียวนะครับบนถนนนะครับ แต่ก็อย่าไปคิดอะไรมากครับเพราะว่าพอคิดไปมันก็จะหลอนไปเองนะครับผม ก็โดยรวมแล้วก็ปลอดภัยดีครับ ตอนนี้นะ อยู่ที่ปั๊มปตทครับที่ใกล้ตัวเมืองยะลาแล้วอะ ขับขี่รถมาก็เปี่ยวนะแต่ว่าไม่น่ากลัวเลยครับ แล้วผมว่าถนนแม่งสวยด้วยเหอะ feel แม่งเหมือนแบบ ขี่รถอยู่ที่สิงคโปร์หรือมาเลเซียถนนอะ ผมว่าเขามี structure บางอย่างที่กลับรถอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ผมคิดไปเองป่ะนะแต่ผมว่าแบบ ทำดีอะครับ ดีกว่าของแบบจังหวัดที่ผ่านๆมา ดูแล้วมันเป็นเรียบร้อยสวยดีครับถนนเหมือนเขาตัดใหม่เข้าตามหมู่บ้านซอกซอยเล็กๆเขาก็ทำถนนหมดเลยนะแต่ตะกี้ผ่านตรงวงเวียนมาเขาก็จะมีทหารเหมือนอาสาสมัครอะถือปืนอยู่ดูก็ตกใจนิดนึงอะแต่มันก็ไม่มีอะไรนะครับ สวยนะมาได้ปลอดภัยเนี่ยมีปั๊มปตทอะไรโอ้โหเจริญถนนก็ดี ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปเบตงต่อละเดี๋ยวขอพักปตทแป๊บนึง โอเค ฝนตกไปก่อนเลย ไม่รู้ตกเปล่าครับแต่มีสิทธิ์
Gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious.
นี่ครับเราก็ นี่จุดถ่ายรูปสะพานข้ามเขื่อนบางลางครับ คนก็ไม่ค่อยมีนะแต่ไม่เปี่ยวนะไม่น่ากลัวมีคนขายของอะไรเต็มหมดเลย ถ้าใครไม่เคยมาได้เลยนะครับเบตงไม่มีความน่ากลัวเลยครับขี่มานี่แบบมีชุมชนมีคนขายของอะไรผมยังจอดข้างทางถ่ายรูปเจอชาวบ้านยังคุยกันอยู่เลยฮะ โอเคเลยนะนี่
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend All night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not.
นี่ถึงแล้วครับ ใต้สุดแดนสยามนี่ซีดีคู่ใจ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้มีคนถ่ายอยู่ ครับ
I can't think nothing better
เราค่อยมาถ่ายก็ได้นะ
than spending my day with you. My life is sunny and better,
อ๋อ นี่ก็เหมือนข้ามฝั่งมา
girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. No need no stress, got
มาถึงแล้วฮะ อุโมงค์ปิยมิตรเขามี2อันนะเรามา1เราลองเดินเข้าไปดูครับ น่าจะเป็นอุโมงค์ที่ สมัยคอมมิวนิสต์นะผมว่านะแล้วเขาก็ขุดเอาไว้ โอ้นี่คนเยอะนะดิ
See you happy, you always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind?
นี่ เดินเข้ามานี่ก็ทางเข้าครับ แล้วเดี๋ยวก็จ่ายค่าตั๋ว เท่าไหร่ครับ40อ่ะฮะ
And I can't live without you, without you. What we made the plan, we did not care. Was a mistake, why I never saw it. Why we made the plan, we did not care. Was a mistake, why I never saw it. Like a twist.
ไกลเหมือนกัน ไกลเหมือนกันเนี่ยโอ้ย แต่มันเย็นครับข้างใน ไปดูอุโมงค์ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่คงต้องเดินไปเรื่อย โอเค ถึงที่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเขามีอะไรบ้าง นี่ มีเห็ดหลินเจออยู่ข้างบน
ไปอีก
ติดอยู่ตรงไม้
Said I'm mind and bodies intertwined.
มองไม่เห็นนะกล้อง
You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
เตาเผา ถ่าน
You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
โอเค
นี่นะข้างบนถึงแล้วครับขาวๆทางเข้า
โอ
ตรง้นี้มันเป็นเตาเผาครับ คือ ปกติแล้วก่อไฟใช่ไหมครับควันจะลอยไปข้างบน ทีนี้เครื่องบินก็จะเห็น
อ๋อเขาเผาแล้วแบบควันมันไม่ขึ้นนะ
ใช่ครับเขาใช้ความเย็นครับ ส่วนหนึ่งก็ออกมาเป็นไม้ให้เป็นน้ำนะครับกลั่นเป็นน้ำ อีกส่วนเล็กๆเขาก็ปล่อยขึ้นให้เหมือนดูเป็นหมอกครับ
อ๋อ อ๋อ
เครื่องบินก็เลยจับไม่ได้ ก็ฉลาดก็ใช้ความเย็นครับ เอาเหมือนเอาดินโคลนอะไรมาโปะข้างบนนะครับแล้วมันจะกลั่นเป็นน้ำส่วนหนึ่ง
เป็นอะไรเป็นเหล้าขาว
ไม่เป็นน้ำครับน้ำดื่มต้องใช้ครับ
อ๋อเหมือนแบบ โอเคเข้าใจละ
แล้วที่เหลือก็ปล่อยขึ้นข้างบนครับก็เวลาเครื่องบินบินผ่านก็ที่นี่มันก็มีหมอกอยู่แล้ว
อ่า
มันก็เหมือนกับเป็นหมอกนะครับ
โอเคเขาเอาดินกบฮะ พอควันมันขึ้นมาเนี่ยมัน ดินมันเย็นเนี่ย มันก็เป็นโคบกล้ามเป็นไอน้ำประมาณส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นควันขาวๆที่เหลือขึ้นไปก็นิดหน่อย
นั่นแหละไอ้ที่ขาวๆนะครับคือทางเข้า ข้างบนก็จะมี พิพิธภัณฑ์
โอเค
นะครับเครื่องมือเครื่องใช้ที่เขาใช้กันมาก่อน
ข้างบนมีพิพิธภัณฑ์ เขาเครื่องใช้อะไรไงฮะเดี๋ยวไปดูดิ
ที่หลังครับที่หลังเมื่อก่อนเป็นป่าล้วนๆเลย
โอ้โหป้อมยามป้อมยาม
มันหลบอยู่ในนี้
โอ้โหหลบไปในป่าเนาะ
ก็หมู่บ้านที่เราขึ้น
สุดยอดที่เขาก็มี ประวัติ คนเยอะนะ เนี่ยเขาจะบอกว่า ประวัติที่มาที่ไป เครื่องมือเครื่องใช้อะไรยังไง เหมือนห้อง orientation เสร็จแล้วก็เขาให้เข้ามาดูพิพิธภัณฑ์ครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน ก็ ดีครับก็เหมือนได้เรียนรู้ ประวัติศาสตร์ไปในตัว
อ๋อนี่ประวัติ
โอเค โฮจิมินห์
Loitik. Taking.
ออกจากพิพิธภัณฑ์ก็ เข้าไปในอุโมงค์ครับ เนี่ยมันเป็นอุโมงค์อยู่ใต้ดินเนินดินเนี่ยมันเป็นอุโมงค์ แล้วมันไม่มีแบบ ventilation นี่คือเขาแบบกระแสลมอะไรเขาไม่ได้มีเครื่องเป่านะ มันเขาคำนวณไว้ว่ามันจะมีลมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ครับ เข้าไปดูสิ
ทางออกอื่นมันจะไปออกหลังเขาฝั่งนู้น
ออกจากอุโมงค์แล้วครับ
แล้วเราต้องเดินป่ากลับมานี่ไง
เหมือนกับว่าต้องไปดูต้นไม้พันปีต่อ
นี่อ้าวเดินผ่านมาแล้วคะ
ก็ผ่านมาแล้วครับ
จ้า
ยังต้นไม้พันปีอยู่ด้านนู้น
อ๋อ คิดว่าออกมาถึงก็ชนต้นไม้
เราอยู่ไหน
ไป
พันปีซะอีก
ต้นไม้พันปีดูซิจะใหญ่กว่าที่อุทัยไหม โอเคไป อยู่ข้างหน้าเราเองครับ เห็นไหม โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่สวัสดีครับ โอ้ยโอ้โห โอ้ใหญ่คนละแบบครับที่อุทัย โอ้ใหญ่จริงครับ เนี่ย จริงคนเดินลอดเข้าไปได้เลย
ให้ทัวร์เขาถ่าย
โอ้สุดยอด ใหญ่จริงครับใหญ่จริง ผมว่าฐานน่าจะกว้างกว่าที่อุทัย โอ้โห
พวกเราจะเป็นเพื่อนกัน 1,000 ปี
โอเค ต้นไทรยักษ์ครับเก่าแก่ เส้นรอบว่า60 เมตรโอ้ <coughs> สูง40 เมตร ต้นไม้พันปี อ๋อเขาก็อาศัยต้นไม้นี้แบบ ไว้พรางอุโมงค์เนาะ
นี่ครับป้ายอยู่หลังป้ายนี่นะครับ
เออแจ๋วว่ะ แจ๋วว่ะ
เราไปแยกกันจะถ่ายเดียว
ใหญ่มาก ผมว่าฐานใหญ่กว่าที่นี่ ใหญ่กว่าที่อุทัยนะ แต่ที่อุทัยไม่ใช่ต้นไทรอันนี้ต้นไทร ต้นที่อุทัยต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ หมดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้ว นะอุโมงค์ปิยมิตรเท่าที่ผมเที่ยวดูก็เหมือนกับว่าเขาก็ เป็นกลุ่มที่ผมว่าก็เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์แหละแต่ว่าพอดีมันมีช่วงหนึ่งที่เขาต่อต้านพวกญี่ปุ่นพวกอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเขาจะมี ทหารมาเลเซียร่วมมือกับทหารไทยเพื่อจู่โจมคอมมิวนิสต์มาลายาโดยการยิงปืนใหญ่ซึ่ง ที่จากบ่อน้ำร้อนมายังตรงนี้สุด โอ้ ร่องรอยประวัติศาสตร์ อ๋อนี่เป็นหลุมนี่ไง หลุมปืนกระสุนปืนใหญ่เชี่ยน่ากลัวป่ะ ยอด นี่ครับ โอ้ มาเที่ยวอย่างนี้ก็สนุกดีนะ โอเคไป เดินออกแล้วไปหาข้าวกินก่อนแม่งกับข้าวก็มาจะไม่กินเลย คือหาไก่เบตงกินครับ ไปโลกต้องมากินไก่เบตงอันนี้น่าเป็นแบบไก่สับนะ ลองชิมดู ร้าน ป้าเหยินครับมาคนเดียวครับโต๊ะผมก็เริ่มเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันสั่งไปสามอย่างแล้วไปดูกันครับนั่งคนเดียวสบายเลย นั่งคนเดียวครับ โต๊ะยังใหญ่ สั่งไป4อย่าง มีไก่ น้ำเก๊กฮวย 3-4 อย่าง ได้ชิมได้ชิมไม่เคยมาเหมือนกันร้านนี้สุ่มเข้ามาครับ ไม่นึกว่ามีวันมาแบบนั่งโต๊ะใหญ่ขนาดนี้กินคนเดียวเว้ย โอเค
Yeah!
นี่ไก่เบตง มาแล้ว ไอตอนนี้ที่มีอยู่อะไรผักน้ำ ผักน้ำ ชิมไก่เบตงก่อนนะ เขาบอกไก่หนังมันจะกรุบกรุบกรุบแล้วกัน ที่อร่อยจริงว่ะ ไม่น้ำมันอร่อยน้ำดำๆมันนะครับอร่อย มันจะมันหน่อยมันไม่น้ำมันงา ผักน้ำผักไฟแดงครับ อันนี้เขาก็บอกว่าต้องกินนะเหมือนมันน่าจะมีแค่ที่นี่แหละเนี่ย ร้านนี้เขาเป็นร้านอาหารจีนอยู่แล้ว ก็ผัดมันอร่อย ไก่แม่งดีอะ ชอบอ่ะ ชอบไอ้น้ำดำๆมันนะครับ อร่อยดี ผัดถั่วแม่งมาแต่ไฟดับเลย มองไม่เห็นนะเดี๋ยวชิมมันเลยนะ นี่ เห็นไหม แล้วมันมีกุ้งแห้งแล้วก็กระเทียมอะไรพวกนี้ครับอร่อยดี อืม มีข้าวนิดนึง ยังกินอยู่ไฟดับไฟมาแล้วเพิ่งมาเอาดับอีกแล้วอะไรวะ มองไม่เห็น โอเค
ขออนุญาตปิดคลิปวันนี้เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ
เออที่นี่รู้สึกเขาก็มีปัญหาเหมือนกันครับเรื่องไฟ
พรุ่งนี้เราจะไปอัยยเวงสวยแค่ไหนตามไปดูกันครับ